สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูจิรการนวลละอองนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนคละ การเปรียบเทียบจำนวนคละให้ดูในหนังสือหน้าสามสี่คุณครูจะสอนแบบง่ายๆให้ดูนะ ข้อที่หนึ่งพิจารณาการเปรียบเทียบสามเศษห้าส่วนหกกับสี่เศษหนึ่งส่วนสองอันดับแรกเรามาเขียนเลยสามเศษห้าส่วนหก ให้นักเรียนดูที่จำนวนเต็มจำนวนเต็มของเราคืออะไรสาม กับสี่ นักเรียนรู้ไหมว่า ระหว่างสามกับสี่อะไรน้อยสามน้อยนี่ไง ดังนั้นตอบได้เลยสามเศษห้าส่วนหกน้อยกว่าสี่เศษหนึ่งส่วนสอง นี่คือวิธีการเปรียบเทียบให้ดูจำนวนเต็มด้านหน้าก่อนตอบสามเศษห้าส่วนหกน้อยกว่าสี่เศษหนึ่งส่วนสอง ข้อที่สองพิจารณาการเปรียบเทียบหนึ่งเศษสองส่วนสามกับสองเศษห้าส่วนเก้าอ่ะนำมาเขียนหนึ่งเศษสองส่วนสามกับสองเศษห้าส่วนเก้าให้นักเรียนดูที่จำนวนเต็มจำนวนเต็มของเราคือเลขหนึ่งกับเลขสอง อะไรน้อยล่ะหนึ่งดังนั้นแทงตัวหนึ่งเขียนอย่างนี้ ตอบก็คือหนึ่งเศษสองส่วนสามน้อยกว่าสองเศษห้าส่วนเก้า ข้อสามพิจารณาการเปรียบเทียบสี่เศษสองส่วนห้ากับสี่เศษสามส่วนสิบนักเรียนสังเกตอะไรไหมจำนวนเต็มมันเท่ากันนะ จำนวนเต็มมันเท่ากันฉะนั้นเราก็ต้องใช้วิธีเหมือนเดิมก็คือแปลงตัว ส่วนให้เท่ากันโดยทำหาสิบ อ่า เศษสองส่วนห้า สองส่วนห้า ห้าคูณอะไรได้สิบ ห้าคูณสองทั้งข้างบนข้างล่าง สอง สอง สี่เศษสี่ส่วนสิบ อ่ะตัวนี้เปรียบเสมือนคือเศษสี่ส่วนสิบ กะเศษสามส่วนสิบนักเรียนรู้ไหม อ่ะเดี๋ยวเขียนตรงนี้ก่อน อ่ะสี่ เศษสี่ส่วนสิบ เพราะตัวแรกคือตัวนี้ กับสี่เศษสามส่วนสิบ ตัวข้างหน้าเท่ากันแล้ว อ่ะตัวข้างหน้าเท่ากันแล้วทีนี้ดูตัวข้างบน ตัวข้างบนของเราตัวนี้ สี่กับสามอะไรน้อยสามไงแทงตัวน้อยดังนั้นเศษสี่ส่วนสิบเกิดจากอะไรล่ะ เศษสี่ส่วนสิบนี้เกิดจากกับตัวนี้นักเรียนก็เอามาเขียน สี่ เศษสองส่วนห้า มากกว่า สี่เศษสามส่วนสิบอ่ะเดี๋ยวดูข้อต่อไปกัน ข้อที่สี่ พิจารณาการเปรียบเทียบสามเศษสี่ส่วนแปดกับสามเศษสองส่วนสี่ อ่ะ ดูตัวที่เป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มของเราคือสาม สามเท่ากันไหมเท่าฉะนั้นมาเปรียบเทียบระหว่างตัวเศษส่วนกัน โดยต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยทำหาตัวมากของเราคือแปดตัวนี้เป็นแปดแล้วเราไม่ต้องทำมาดูที่ตัวสี่ เศษสองส่วนสี่เท่ากับ เศษสองส่วนสี่ สี่คูณอะไรได้แปดคูณสองไง เมื่อคูณสองต้องคูณทั้งข้างล่างข้างบนสอง สอง สี่ สี่ สอง แปด อ่ะได้เศษสี่ส่วนแปด ฉะนั้น ตัวเศษสองส่วนสี่ตัวนี้มีค่าเท่ากับเศษสี่ส่วนแปด อ่ะนำมาเขียน สาม เศษสี่ส่วนแปดกับอีกตัวข้างหลังก็คือสามเศษสี่ส่วนแปดเป็นยังไง เท่ากันตัวข้างหน้าคือตัวนี้เศษสามส่วนสี่แปด เท่ากับ เอ่อสามเศษสี่ส่วนแปดนี้ตัวนี้มาจากไหนนี่ไงมาจากตัวนี้ ก็คือสามเศษสองส่วนสี่ตอบก็คือสามเศษสี่ส่วนแปดเท่ากับสามเศษสองส่วนสี่ ข้อห้าพิจารณาการเปรียบเทียบสองเศษสองส่วนห้ากับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบ อ่ะ มันไม่ใช่จำนวนคะนักเรียนต้องแปลงตัวนี้ให้เป็นจำนวนคะก่อนการที่จะแปลงจำนวนคะได้คือเอาสิบหารยี่สิบเจ็ดกี่ครั้ง สิบ หนึ่ง สิบ สิบ สอง ยี่สิบใช่ไหม ยี่สิบเจ็ดลบยี่สิบเหลือเศษเท่าไหร่เจ็ดส่วนสิบอ่าตัวนี้มีค่าเท่ากับตัวนี้ ทีนี้เปรียบเทียบได้อย่าง สองเศษสองส่วนห้ากับสองเศษเจ็ดส่วนสิบ ข้างหน้าทำไม เลขเท่ากันทีนี้มาเปรียบเทียบระหว่าง ตัวเศษส่วนกัน อ่าการเปรียบเทียบเศษส่วนได้ก็ต่อเมื่อทำตัว ส่วนให้เท่ากันโดยเราทำหาตัวมากคือสิบ เศษสองส่วนห้าอ่านำมาเขียนเศษสองส่วนห้า เท่ากับเศษสองส่วนห้า ห้าคูณอะไรได้สิบคูณสองทั้งข้างล่างข้างบนเท่ากับ เศษสี่ส่วนสิบอ่าดังนั้นตัวนี้ก็จะได้ สองเศษสี่ส่วนสิบกับสองเศษเจ็ดส่วนสิบใช่ไหม ตัวเลขจำนวนเต็มเท่ากันทีนี้มาพิจารณาตัวข้างบน สี่กับเจ็ด เป็นยังไงอะไรน้อย สี่น้อยดังนั้นแทงตัวน้อยสรุปก็คือตอบ เศษสอง สองเศษสี่ส่วนสิบเกิดจากอะไรสองเศษสองส่วนห้าไง สองเศษสองส่วนห้า น้อยกว่าสอง หรือยี่สิบเจ็ดส่วนสิบ อ่ะ เพราะตัวนี้ มันมีค่าเท่ากับตัวนี้ อ่ะสองส่วนห้าตัวนี้ก็คือ เอ่อ ตัวนี้ตัวเดียวกัน โอเคนะเดี๋ยวดูข้อต่อไป ข้อที่หกพิจารณาการเปรียบเทียบเศษยี่สิบสองส่วนสามกับเศษสิบเจ็ดส่วนห้าอันนี้เป็นเศษเกินนักเรียนต้องแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ สามหารยี่สิบสองได้กี่ครั้งท่องแม่สาม สามอะไรใกล้เคียงยี่สิบสอง สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมยี่สิบสองลบยี่สิบเอ็ดเหลือเศษหนึ่งส่วนสามนี่คือของตัวแรกต่อมาตัวที่สองเศษสิบเจ็ดส่วนห้า ห้าหารสิบเจ็ดได้กี่ครั้ง ห้า หนึ่ง ห้า สอง สิบห้า สาม สิบห้า สิบเจ็ดลบสิบห้าเหลือเศษเท่าไหร่เศษสองส่วนสามอ่ะทีนี้เรามาเปรียบเทียบกันเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสามกับสามเศษสองส่วนสาม อืม ดูตัวเลขจำนวนเต็มเจ็ดกับสาม ไม่ได้เท่ากันใช่ไหมเปรียบเทียบได้เลยเจ็ดกับสามอะไรน้อยสามนี่ไงแทงตัวนี้ ดังนั้นสรุปได้ว่า เจ็ดเศษหนึ่งส่วนสามมากกว่าสามเศษสองส่วนสาม เจ็ดเศษหนึ่งส่วนสามเกิดจากอะไรก็คือยี่สิบสองส่วนสาม มากกว่า เอ่อสิบเจ็ดส่วนห้า เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวดูข้อต่อไปกันค่ะ อ่ะข้อที่เจ็ดพิจารณาการเปรียบเทียบเศษยี่สิบสี่ส่วนเจ็ดกับเศษสิบสามส่วนหก อ่ะถ้าเจอตัวเนี้ยมันเป็นเศษเกินใช่ปะแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนคะ เจ็ดหารยี่สิบสี่ได้กี่ครั้งเอาเจ็ดอะไรใกล้เคียงยี่สิบสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดถ้าสี่ครั้งมันยี่สิบแปดเกินดังนั้นได้สามครั้ง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมยี่สิบสี่ลบยี่สิบเอ็ดเหลือเศษเท่าไหร่ สามส่วนเจ็ด ต่อมาเศษสิบสามส่วนหก แปลงให้เป็น จำนวนคะหกหารสิบสามได้กี่ครั้งเอาใกล้เคียง หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปดถ้าสามครั้งมันสิบแปดมันเกินดังนั้นใช้ได้สองครั้งหก สอง สิบสอง สิบสามลบสิบสองเหลือเศษหนึ่งส่วนหกทีนี้เปรียบเทียบกัน สามเศษสามส่วนเจ็ดกับสองเศษหนึ่งส่วนหกให้ดูเลขข้างหน้าก่อนสามกับสอง อะไรน้อยสองนี่ไง สามเศษสามส่วนเจ็ดมากกว่าสองเศษหนึ่งส่วนหก ดังนั้นเวลาตอบก็คือสามเศษสามส่วนเจ็ดเกิดจากอะไรเกิดจากตัวนี้ไงยี่สิบสี่ส่วนเจ็ด เศษยี่สิบสี่ส่วนเจ็ดมากกว่า สองเศษหนึ่งส่วนหกเกิดจากตัวอะไรสิบสามส่วนหก อ่ะ โอเคเดี๋ยวให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ